สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือนะคะ ทุ่งกังหันลมบ้านโนนเต็งค่ะ ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ดูจากบรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการมาถ่ายรูปนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกคนด้วยนะคะ
สำหรับต้นกังหันลมของอำเภอเทพารักษ์ ขณะนี้มีทั้งหมด เก้าสิบสาม ต้น มีสถานีไฟฟ้า สาม สถานี และมีโครงการจะสร้างเพิ่มขึ้นอีกจำนวนประมาณ สามสิบ ต้น เนื่องจากเป็นร่องลมที่ดี สามารถติดตั้งกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้าพลังงานลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในอนาคต เราชาวอำเภอเทพารักษ์ มีแผนที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ดูทุ่งกังหันลม ชมอ่างเก็บน้ำทับรั้ง สำหรับอ่างเก็บน้ำทับรั้ง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สร้างขึ้นโดยกรมชลประทาน ตั้งอยู่ที่บ้านเทพประทานพร หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้าง คาดว่าจะสร้างเสร็จราวๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เรายืนอยู่นี้ค่ะ จากนั้นไปชมอ่างเก็บน้ำทับรั้ง เดินทางจากเนินชมทุ่งกังหันลมไปถึงอ่างเก็บน้ำทับรั้ง ระยะทางเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง สอง นาที เพื่อไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามรอบๆอ่าง และได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์กันค่ะ บริเวณเนินชมทุ่งกังหันลม ทางอำเภอวางแผนไว้ว่าจะส่งเสริมให้เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่อยู่บริเวณจุดชมทุ่งกังหันลม ปรับเปลี่ยนมาปลูกทานตะวันแทน โดยมอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอเทพารักษ์ จัดหาเมล็ดทานตะวันพันธุ์ดี และหาตลาดรับซื้อให้ เพื่อใช้เป็นจุดชมทุ่งกังหันลมได้เช็คอินค่ะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
Over the hills and far from home, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.